สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนางสาวสุกัญญาดับชัย เจ้าพนักงานแรงงาน ประจำสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา รับหน้าที่รายงานข่าวประจำสัปดาห์ สสคสงขลา Weekly News รายการข่าวที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา ประจำวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งสัปดาห์นี้ทางสำนักงานจะมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชยพล กลางพาณิชย์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมหลักสูตร การฝึกอบรมเพื่อแต่งตั้งเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมาย ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์รุ่นที่สาม ณ โรงแรมดิเอมเมอรัลด์กรุงเทพ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม มีความรู้และทักษะด้านการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ และการบังคับใช้แรงงานหรือบริการรวมทั้งการให้ความช่วยเหลือผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ และการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ ตามหลักกฎหมายและหลักสากล โดยมีนางนภศร ทุ่งสุขใส ที่ปรึกษาวิชาการแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชื่นโตทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา ร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน เข้าร่วมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อส่งเสริมการประกอบอาชีพ ให้แก่ประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ให้ได้รับการส่งเสริมด้านรายได้ ได้รับความคุ้มครองและความเป็นธรรมตามกฎหมายให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านบาโรยหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลปะดังเบซา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา วันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายบัดดืโร ดืราแม นิติกรชำนาญการ และนางสมรคุ้มวิริยะ เจ้าพนักงานแรงงานชำนาญงาน ร่วมปฏิบัติการคัดกรองแรงงานต่างด้าวในภาคประมงทะเล ตามกลไกการส่งต่อระดับชาติ ณ ศูนย์ฝึกอบรมและพัฒนากีฬา บริเวณสนามติณสูลานนท์ ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา โดยมีผลการปฏิบัติงานดังนี้ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรือจำนวนสองลำ ลูกจ้างสี่คน เป็นสัญชาติเมียนมาสองคน สัญชาติกัมพูชาสองคน วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรือจำนวนสี่ลำ ลูกจ้างทั้งหมด สี่สิบสี่ คน สัญชาติเมียนมาหนึ่งคน สัญชาติกัมพูชา สี่สิบสาม คนค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายยงยุทธทองสง และนายอภิชนแก้วมณี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าสอบสวนข้อเท็จจริงเพิ่มเติม กรณีอุบัติเหตุขาพนักงานเข้าเครื่องสกรูทำน้ำแข็ง ณ ตำบลวัดขนุน อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสดายุโกเอียน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ พร้อมเจ้าหน้าที่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา ร่วมจัดโครงการกิจกรรมสร้างความเข้มแข็งชมรมแรงงานนอกระบบ ยกระดับและพัฒนาคุณภาพแรงงานนอกระบบ โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน ยี่สิบ คน ณ มัสยิดดารุลฮุสนี บ้านมุนี หมู่สี่ ตำบลจะแหน อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา
ห้านาทีก็เปิดให้ท่านได้ฟัง
วันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
แต่ผมก็บอกว่าผมคงไม่ได้อยากจะ
นางสาวณัฐยาสมมาตร
เก็บไว้นะครับ
นักวิชาการแรงงานชำนาญการ
แต่มีหลายสิ่งหลายอย่างที่
เข้าร่วมประชุมรับฟังความคิดเห็นเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดสงขลายี่สิบปี
ก็จังหวัดสงขลานะครับนี่ก็เข้าสู่ปีสองเต็มๆปีนี้ก็คือ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหกถึง
วันนี้เกิดขึ้นปีนี้
สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ณ โรงแรมเดอะฟลอราเมรีสอร์ท ตำบลพะวง อำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลา
ต่อแถวแนวสาขานโยบายรัฐอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้
เพื่อรับฟังนโยบาย หลักเกณฑ์วิธีการจัดทำการพัฒนาจังหวัดยี่สิบปี
มีความต้องการของประชาชน
ให้แล้วเสร็จภายในวันที่
นะครับอันนี้ก็ได้สำรวจมาเรียบร้อยว่า
สามสิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ทางผู้ร่างนะครับ
โดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์
ได้ร่างมา ขอบคุณ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา
นะครับทางทีมงานที่ได้
เป็นประธานในการประชุม วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชื่นโต๊ะทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมโครงการจังหวัดเคลื่อนที่จังหวัดสงขลา หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ร่วมกับโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดสงขลา ประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อพบปะเยี่ยมเยียนประชาชนในพื้นที่ห่างไกล นำบริการของส่วนราชการและภาคเอกชนไปให้บริการ และรับทราบปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน มาดำเนินการแก้ไข ณ บริเวณโรงเรียนบ้านหน้าควรหมู่ที่สิบ ตำบลบางเหรียง อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา โดยมีนายวรณัฐหนูรอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวจุติวดีคงตุก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าตรวจประเมินผลคะแนน ตามโครงการประกวดสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริษัทถาวรอุตสาหกรรมยางพารา หนึ่งเก้าแปดสอง จำกัด อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสมร คุมวิริยะ เจ้าพนักงานแรงงานชำนาญงาน เข้าร่วมประชุมถอดบทเรียนผลการดำเนินงาน ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดสงขลา ณ ศาลากลางจังหวัดสงขลา เพื่อวิเคราะห์สาเหตุปัญหา อุปสรรค การเกิดอุบัติเหตุทางถนน กรณีเสียชีวิต และแนวทางแก้ไขปัญหา การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยมีนายมาหามะพิสกีวาแม รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานในการประชุม วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายยงยุทธทองสง นายสดายุโกเอี้ยน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวอัญชิราด้วงช่วย เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าร่วมประชุมชี้แจง การคัดเลือกผู้พิพากษาสมทบ ในศาลแรงงานภาคเก้า ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตำบลขุนทะเล อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีนางสาวรัตน์เกล้าชวลิต ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นประธานในการประชุม เพื่อประชุมชี้แจงการดำเนินการคัดเลือก ผู้พิพากษาสมทบในศาลแรงงานภาคเก้า ให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านแรงงานสัมพันธ์ ที่อยู่ในเขตศาลแรงงานภาคเก้า วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวสุมาลีสุวรรณวงศ์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างวิถีคุณธรรม จริยธรรม น้อมนำชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรูปแบบออนไลน์ผ่านวิดีทัศน์ทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีการแสดงสัญลักษณ์การต่อต้านการทุจริต และให้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางวิภาวดีบุญชัย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมพิธีงาน
พร้อมแล้วค่ะเรียนเชิญทุกท่านคำนับอนุสาวรีย์พลเอกเปรมติณสูลานนท์พร้อมกันค่ะ
วันเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน โดยมุ่งหมายให้ประชาชนในจังหวัดสงขลา
ขอเรียนเชิญค่ะ
ยึดเป็นวาระสำคัญในการร่วมพลัง สร้างความรักความสามัคคี
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยวางพวงมาลัยดอกไม้สดหน้าอนุสาวรีย์พลเอกเปรม
ร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาจังหวัด เพื่อเป็นการสืบสานปณิธาน เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ให้สำเร็จผลอย่างมั่งคั่งและยั่งยืนตลอดไป ณ สวนประวัติศาสตร์ พลเอกเปรมติณสูลานนท์ จังหวัดสงขลา วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอภิชนแก้วมณี และนางสาวออนอนงมัสุนี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการถอดบทเรียน และสังเคราะห์องค์ความรู้ กรณีอุบัติภัยสารเคมีจังหวัดสงขลา เพื่อทบทวนเหตุการณ์การจัดการอุบัติภัยสารเคมีรั่วไหล ที่มีการปนเปื้อนสู่สิ่งแวดล้อม และวิเคราะห์รูปแบบการเตรียมความพร้อม และตอบโต้ภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุข กรณีแอมโมเนียรั่วไหลในพื้นที่ตำบลท่าข้าม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา
ค่ะ เรามาต่อกันที่การรายงานผลการปฏิบัติงานณศูนย์แจ้งเรือเข้าออกไปโพสงขลา ประจำวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นายชื่นโตทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา ได้มอบหมายให้ นายอาทิตย์แซ่เฮง นางทิติชยาแซ่อึ่ง นางสาวไทยรัตน์สิงห์เล็ก นักวิชาการแรงงาน เข้าปฏิบัติงานณศูนย์ดังกล่าว โดยมีผลการปฏิบัติงานดังนี้ค่ะ
โดยมีเรือแจ้งเข้าทั้งหมด สี่สิบ ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด สองร้อยแปดสิบเก้า คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย หนึ่งร้อยหกสิบหก คน สัญชาติเมียนมา สามสิบเอ็ด คน สัญชาติกัมพูชา เก้าสิบสอง คน และมีเรือแจ้งออก สี่สิบเจ็ด ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด สองร้อยหกสิบเอ็ด คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย หนึ่งร้อยหกสิบแปด คน สัญชาติเมียนมา สิบสี่ คน สัญชาติกัมพูชา เจ็ดสิบเก้า คน อีกทั้งเรายังได้มีการตรวจเรือหน้าท่าจำนวน สิบเจ็ด ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย เจ็ดสิบเอ็ด คน สัญชาติเมียนมา เจ็ด คน และสัญชาติกัมพูชา สี่สิบห้า คน
ทั้งหมดนี้เป็นการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา ส่วนสัปดาห์หน้าเราจะมีข่าวสารอะไรมาให้ชมกันอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ